ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าบริษัท A-MA-TE ราสุผู้ผลิตรายการเกมถอดรหัส
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Davinci เกมถอดรหัส เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นศึกที่สูสีกันระหว่างพี่อาร์ตแชมป์ของเรากับคุณออฟผู้ท้าชิง ซึ่งต้องบอกว่าสูสีเอาอย่างมากๆนะครับผลัดกันเป็นผู้นำกันอย่างน่าตื่นเต้น แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าแชมป์ของเราจะตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากซะแล้ว ซึ่งผลการแข่งขันนั้นจะเป็นอย่างไร ไปชมกันต่อเลยครับ
จากแชมป์นะฮะพี่อาร์ต ที่มีอยู่หมื่นกว่าเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้เหลืออยู่ 7,000 แต่ตอนนี้ครับออฟขึ้นมาเป็น 9,000 ข้อนี้จะยังไงครับพี่อาร์ต
2,000 ครับ
2,000 ป้าเป็น 4,000 ตรงกลาง มันก็จะชนะกันไปมาอีกด้วยกับ 1 พยางค์ รหัสภาพต่อไป ตั้งใจดูนะครับ มา ยังครับ
กองครับ
อะไรนะฮะ
กลอง
ยังไม่ใช่ครับ เวลา10 วินาทีกดไหม ตอบว่า
โอไก่งอโอ่ง
ฮะ
โอ่ง
โอ่ง ไม่ใช่
เอาเหรอ เอาเขาไม่ได้ชื่อโอ
ซิลกอดอก ซิลครับเบอร์ 11ครับ
โกงครับ
โกง
ครับ
ถูกต้องครับ
อ๋อ
ภาพแรกนะคุณโออนุชิตใช่ไหมภาพที่สองใครครับ
ไก่วรายุทธครับ
และสุดท้าย
ช้อนมันงอฮะ
เป็นงองูเลย
ครับผม
ครับผมคุณอะไรครับ
กายครับผม
คุณกาย ได้โกงไป โกงข้างหน้าไป 4,000 ครับผม กลับมาที่ผู้เข้าแข่งขันนะครับ ถือว่าเจ้าเนาะไม่มีใครได้ไปเมื่อกี้แต่ก็เสียไปทั้งคู่ 5,000 กับ 7,000 คนละ 2,000 ลงตรงกลางครับ ซึ่งทำให้พี่อาร์ตเหลือ 3,000 นะครับออฟเหลือ 5,000 ตรงกลางมี 4,000 รหัสภาพนี้2พยางค์ครับมา
ไม่รู้ว่าตัวนั้นคือตัวอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไร
10 วินาทีนะครับเตรียมตัว กดไหม อะไรครับ
คณะ
ไม่ใช่ครับผมกอดอกครับทีมสตีล ใครเล่นดนตรีนี่สบายเลยเอาสตีล โอปอครับ
โดนัทค่ะ
อะไรนะครับ
โดนัทค่ะ
โดนัท
ค่ะ
4,000
พี่หนูดีใจมาก
อ้าวว่ามา ทำไมถึงโดนัท
ตัวนั้นคือตัวโดนะคะเพราะหนูเรียนดนตรีมาค่ะเป็นกระเทยวงโยค่ะตัวนั้นคือพี่นัทมีเรียนก็เลยกลายเป็นโดนัทค่ะ
ครับ จนได้นะครับเธอได้จนได้ยินดีด้วยกับน้องโอปอทีมสตีล แต่กลับมาข้างหน้า ผมบอกแล้วว่าพี่อาร์ต ทำไมหนทางของการเป็นแชมป์เนี่ยมันดู อุปสรรคเยอะเหลือเกิน บนกองทั้งหมดนะสองคนรวมกันจาก 20,000 ตอนนี้มีเล่นแค่ 8,000 5,000 อยู่กับคุณออฟ 3,000 อยู่กับคุณอาร์ต ต้องลงอีกคนละ 2,000 ลงมาเลยครับ ทำให้คุณอาร์ตเหลือเพียงอีกโอกาสเดียวนะฮะโอกาสหน้า แต่ถ้าได้กลับเป็น 5,000 ต่อ 3,000 สถานการณ์พลิกเลย รหัสภาพนี้ครับ5พยางค์ มา พี่อาร์ตครับแชมป์ว่ามา
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ถูกต้อง นะฮะ ภาพแรก ยักษ์นะฮะภาพที่สอง
เออ
คุณใหญ่นะฮะ ฝันดีฝันเด่นนะครับ ภาพที่สามคือไร่นะฮะก็เป็นไร่นะฮะคำใกล้เคียงภาพที่สี่ก็ยักษ์ภาพสุดท้ายพี่เล็กคาราบาว ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก 5,000 ครับ
คุณชาคริตครับ
ครับ
ผมขอให้พูดคำนี้เร็วๆครับ
ยักษ์ใหญ่และยักษ์เล็กครับ
สามรอบครับ
ยักษ์ใหญ่และยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่และยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่และยักษ์เล็ก <laughs> อ้าว ตอนนี้สิ สถานการณ์นะฮะ
พลิก
กลับมาอยู่ที่ออฟแล้ว
ครับ
ว่าจะต้องสู้เท่าไหร่หมดเลยไหม 3,000 เอง
3,000
เรารักนาย 3,000 มาเป็น 6,000 แต่ถ้าเกิดตอบได้อีกเกมก็ยังไม่จบนะคดีพลิกไปพลิกมาอีก โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่า 8,000 นี่สู้กันได้นานพอสมควร โอกาสสุดท้ายนะครับคุณอ๊อฟครับ รหัสภาพนี้มี4 พยางค์ มา
และในโอกาสสุดท้ายของคุณออฟนั้นจะเป็นเช่นไร กลับมาได้หรือต้องจากเราไป ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลินจือมิน เทสโก้โลตัส สถานีบริการน้ำมันพีที
มา ออฟครับคุณจะชิงกลับไปได้หรือเปล่า
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ตอบเดี๋ยวนี้ครับ
ไข่ปลาคาเวียร์ไง
ถูกต้อง ไข่ ชัดเจนไข่ นักเบสบอลปลา รถกลับมาเป็นคาอีกแล้วและคุณเวีย นักแสดง ไข่ปลาคาเวีย ชอบของแพงนะเนี่ย 6,000 ครับคุณอ๊อฟครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่อาร์ตแชมป์ จะได้สมัยที่ 2 ไหม
มันมาก
คุณมีอยู่ 2,000
โอ้
ครับ
แม่สีหน้าแชมป์ของเรานี่ก็กังวลพอดูอยู่ครับ เนื่องจากคุณออฟนี่มาแรงจริงๆทำให้โอกาสที่แชมป์จะหลุดมือนั้นนี่สูงเอามากๆเลยครับ
สะสมจาก steal มา 8,000 แล้วแต่ครับจะ safe
ขอ
หรือว่าจะเสี่ยง
สัก1,000แล้วกัน
save ก่อนนะฮะ อ่ะ 1,000 ตรงกลาง เป็น 2,000 ครับ ถ้าได้จะเป็น 3,000 ต่อ 5,000 คุณนอฟก็ยังเป็นต่ออยู่ดี 2 พยางค์นะครับ รหัสภาพนี้ มาครับ ไหวไหม ตอบว่า
รู้ละ จิ๊กซอว์ครับ
จิ๊กซอว์ถูกต้องครับ
รู้ครับ
พี่อาร์ตครับ
ไม่เอาหมดวะพี่ก็บอกไม่เอาหมด
พี่อาร์ตครับ
สุดยอด
น้องครับ
พี่ครับมอง
กำลังลุ้นอยู่สมาธิเขาไม่อยู่กันเขาอยู่ตรงนี้หมดแล้วภาพแรกพี่จิ๊กนวรัตน์นะครับผมและภาพที่สอง ซอก็ จิ๊กซอ บางทีพออะไรง่ายๆนี่มันก็ทำให้แบบมันทำให้เฮ้ยมันจะใช่มันนึกไม่ออกนะบางครั้งด้วยอะไรที่มันบีบ คั้นเราอยู่ ดูสิครับ กลับกันไปกลับกันมาอยู่อย่างนี้นะ กลับมาเป็น 3,000 นะฮะต่อ 5,000 ออฟครับ
ออนนี่เชีย
แชมป์ครับ คุณกำลังจะโดนผู้ท้าชิง แย่งบัลลังก์ หมดตัวแล้ว แต่ตรงกลางคุณมี 6,000
ผมต้องตอบให้ได้อย่างเดียวอะ
แต่ถ้าเขาชนะเขาก็
ถูกต้อง
ถ้าผมตอบไม่ได้ผมกลับบ้าน
แค่นั้นเองครับ แต่คุณจะยอมหรือเปล่า ผมว่า ลองหลับตาแล้วก็ลืมตาใหม่กันแล้วก็ตั้งสมาธิดีๆ ข้างหลังก็อย่าลืมนะครับ 6,000 นะครับ อย่าลุ้นกันจนลืมกดนะฮะ เพื่อให้ลุ้นกันทั้งหมดเพราะข้างหลังก็มีสิทธิ์ที่จะ steal เอาไป5พยางค์5พยางค์คราวนี้อยู่ที่ความรู้และไหวพริบ ชาวทั้งหมดที่คุณมี รหัสภาพมาครับ เหลือ10วินะครับ ตอบไม่ได้กลับบ้านเหมือนกันนะครับแชมป์
และก็กลายเป็นคุณออฟผู้ท้าชิงครับที่สามารถคุมสถานการณ์ตอนนี้เอาไว้ได้และพี่อาร์ตของเรานี่จะสามารถป้องกันตำแหน่งแชมป์ได้หรือไม่กลับมาลุ้นกันในช่วงหน้าครับ สนับสนุนโดย สุกี้ MK คูไลโพเบลสเปรย์ by โดนัท เพนกวินซิมเติมเงินอีโค และนี่ก็คือชุดภาพปริศนาที่จะชี้ชะตาแชมป์ของเราและคุณผู้ชมนะครับถอดรหัสได้ว่าอย่างไรไปชมพร้อมกับเอาใจช่วยแชมป์ของเรากันด้วยนะครับ
ตอบไม่ได้กลับบ้านเหมือนกันนะครับแชมป์ ได้ไหมพี่อาร์ต หมดเวลา มีใครรู้ไหมครับกอดอกไว้เลยทีม steal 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 ตอบครับ เจอร์มี่
ธีรศิลป์แดงดา
อะไรนะครับ
ธีรศิลป์แดงดา
ถูกต้อง 6,000 คุณแปลภาพนี้ ได้ยังไงครับ
ไม่ มันได้จากแดงดาก่อนฮะแดงดาก็คือแดงใบเล่
แดงใบเล่
ครับ
ติ๊กเจษดาเล่นเป็นแดงใบเล่ไว้ฮะแล้วก็
กับดา
ฮะ
ดาเอโดฟินแล้วมันเหมือนเป็นงานศิลปะเหมือนคิดอยู่สักพักศิลป์อ๋อมันก็เลยเป็นทีละศิลป์ทีละชิ้นงานศิลปะเป็นธีรศิลป์แดงดาฮะ
เอาจริงๆครับคำนี้เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกในชีวิต
มีความหมายไหม
อุ้ยอุ้ย
มีความหมายมันคืออะไรครับธีรศิลป์แดงดา
อุ้ย
ชื่อนักฟุตบอลฮะ
นักฟุตบอลครับไม่รู้จัก
ชื่อนักฟุตบอลอ้าวบอกให้รู้กันไปเลย
สุดยอดสุดยอด
ธีรศิลป์นะครับเรียงกันนะครับทีละภาพทีละภาพทีละภาพ ธีรศิลป์แล้วก็อย่างที่บอกครับคุณติ๊กเจษฎาภรณ์แต่ตอนนั้นอยู่ใน character ของแดงไบเล่ และสุดท้าย ดาเอนโดฟิน สุดท้ายไม่ใช่คุณออฟนะครับ ที่ทำให้ แชมป์ต้องเสียแชมป์แล้วกลับบ้านกลับกลายเป็นเจอร์มี่ และในทางกลับกัน นี่เขาเรียกว่ายิงนัดเดียวได้นกสองตัว ส่งตัวหนึ่งกลับบ้านอีกตัวหนึ่งเป็นแชมป์ซะงั้น อ้าว เดี๋ยวเจอกันข้างหน้าครับ นี่มันรายการดาวินชี่เปลืองแชมป์หรือเปล่า เปลี่ยนกันเป็นว่าเล่นอยู่กันได้แค่สมัยสองสมัยรอบที่แล้วนะฮะแชมป์สมัยแรกเก็บไปได้ 2,000 บวกกับ 8,000 จากรอบ steal นะตอนที่ steal อยู่ ตอนนี้ก็กลับไปพร้อมกับเงิน 10,000 และ ดูเหมือนหัวใจจะวายเอาลิ้นจือมินไปรักษาก่อนครับผม นะฮะเครียดเหลือเกินขอบคุณมากครับพี่อาร์ตครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับ
ซึ่งไม่รู้จะโกรธใครดีคือพี่อาร์ตจะแบบ นายแน่มากก็ชี้
แต่พี่เขาเก่งจริงพี่เขาเก่งจริง
ก็นี่ก็ถึงชมกันได้ตัวแสบอยู่นู่น
ผมชม
ตัวแสบนั่งอยู่นู่นเจอร์มี่ แต่คุณต้องขอบคุณเขานะ แล้วรู้ไหมคุณก็ไม่ได้ต่างเพราะสุดท้ายคุณได้แชมป์สมัยแรกเหมือนเขาเลย
ใช่ใช่ใช่ <laughs>
2,000 บาท แต่โชคดีที่ตอนเป็น steal ได้ไป 16,000 เป็น 18,000 แต่ตอนนี้
ครับ
เอาตัวแสบลงมาดีกว่ามา ถ้าพร้อมแล้วและดอ ไปที่ไหนเบอร์หนึ่งครับพี่ติ๊กครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็
สวัสดีค่ะ
กินเงียบๆเหมือนกันนะ นั่ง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 เพราะมีอยู่ 8,000 แล้วตอนนี้
ใช่ค่ะ เพิ่งจะได้วันนี้เองค่ะ เล่นมาหลายวันแล้วยังไม่ได้เลย
ฮะ นะครับ ก็ตอนนี้ ไม่เล่นไม่ได้แล้วล่ะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะไม่มีสิทธิ์เลือกคุณต้องสู้กับแชมป์สมัยแรก คนนี้สดๆร้อนๆคุณออฟ
ค่ะ น้องเขาเก่งอ่ะ
เก่งแต่เงินเก็บแค่ 2,000 จากการเป็นแชมป์นะเพราะฉะนั้นผมว่า
ใช่ใช่ใช่ โอเคโอเคโอเค
ใจดีไงครับเผื่อแผ่อยากให้ข้างล่างสนุกกัน
แล้วแสดงว่าคุณก็ต้องใจดีเห็นแก่เด็กน้อยตามดำคนนี้
<laughs>
เดี๋ยว
รุ่นลูกชายพี่เลยนะเนี่ย
ลูกชายเลยนะ
ใช่
ทำอะไรอยู่ครับคุณติ๊ติครับ
แม่บอกว่าแม่มีลูก
ค่ะ เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งค่ะ ค่ะ
นะครับผมสมัยสองก็ไม่น่าตื่นเต้นแล้วมั้ง
ครับ
ออมออมมือพี่มั่งนะ
ไม่
<laughs>
ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้น
เอางี้ ชนะ ก็เอาให้แม่เขาไปเผื่อจะไปสู่ขอเผื่อจะไปสู่ขอลูกชายเขา
ใช่เออเดี๋ยวแม่ดูแลเงินให้
สู่ขอลูกชาย
<laughs> ลูกชายแม่หล่อนะ
ไม่มีเขา
เป็นนักดนตรีด้วยนะ
เอาเหรอจริงเหรอครับ
เป็นนักดนตรีด้วย
โอ้ยอยากให้มาตีเลยอะ
อ่ะ ไม่รู้จะจบยังไงติดตามผลงาน ไป
เอาลูกมาเดินตาม
อ่ะ ดูซิว่าที่เขาบอกว่าผู้ใหญ่เนี่ยอาบน้ำร้อนมาก่อน มันจะใช้ได้สักแค่ไหนนะฮะกับการที่ต้องมาล้มแชมป์ สดๆร้อนๆอย่างคุณออฟ เริ่มต้นที่ 10,000 ครับและ automatic ครับ 2,000 ตรงกลางเป็น 4,000 2 พยางค์นะครับสำหรับ รหัสภาพแรก มาครับ
เริ่มต้นแล้วครับกับภาพปริศนาชุดแรกคุณผู้ชมลองถอดรหัสกันดูนะครับว่าได้เป็นคำว่าอะไรแล้วกลับมาลุ้นพรุ่งนี้พร้อมๆไปกับผู้เข้าแข่งขันของเราซึ่งใครจะเป็นแชมป์คนต่อไปได้รู้กันแน่นอนครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มน้ำมันพีทีใครจะเป็นผู้โชคดีตามไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ รายการ Davinci นะคะ เกมถอดรหัสค่ะ วันนี้เติมน้ำมันไปเท่าไหร่คะ
800ค่ะ
อยากเติมน้ำมันฟรีๆไหมคะ
อยากค่ะ
ถ้าอยากนะคะ เดี๋ยวมาร่วมเล่นเกมถอดรหัสกับเรา เชิญเลยค่ะ พี่มีเวลาอยู่ 20 วินาทีนะคะ ที่จะร่วมถอดรหัสอยู่ 4 พยางค์พร้อมหรือยังคะ เริ่มเลยค่ะ ภาพแรกเป็นภาพอะไรคะ เหมือนเป็นเส้น
เส้นผม
เส้นผมเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคือขนได้แล้วค่ะ ขนคือภาพแรกนะคะ
ขนทรายอะค่ะ
ขนทรายกัน
ขนทรายเข้าวัดค่ะ
ขนทรายค่ะถูกต้องค่ะ ถ้าอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้ต้องทำยังไงคะ
ต้องมาเติมน้ำมันที่พีทีค่ะ
คุณอาจเป็นผู้โชคดีแบบนี้ที่ได้เติมน้ำมันฟรีๆไปเลย แล้วเจอกันนะคะที่พีทีทั่วประเทศ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ